โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมเอาน้องหมาที่มีเพื่อนแท้มา1ตัว แล้วก็มาเตรียมเจ้าตัวนี้นะครับ สาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลนี่หาได้จาก เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สาหร่ายทะเลนี่เราจะต้องจำเป็นจะต้องมีเรือนะครับ แล้วเราก็ นั่งเรือไปที่ตรงนี้ หอสังเกตการณ์นะครับ แล้วก็เข้าไปรับสาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลนี่เป็นไอเทมที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับ ใช้ในท่าเรือ เดี๋ยวตอนนี้เราจะวิ่งไปที่ท่าเรือเลยนะครับ ถ้าเราจะไปเอาสาหร่ายทะเลเราต้องมาขึ้นเรือตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีเรือเนี่ย มันจะยังไม่ขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้ เราต้องมีเรือก่อน ประกอบเรือครับ ประกอบเรือก็ประกอบจากตรงนี้ นี่ครับ ซื้อเรือมาแล้วก็หาของมายัด ให้มันเต็มนะครับ พอประกอบเรือเสร็จแล้วก็ไปเอาเจ้าตัวนี้มา สาหร่ายทะเล เพื่อสาหร่ายทะเลก็เพื่อที่เราจะต้องได้เอามายัดใส่เป็นพลังงาน ในการขึ้นเคลียร์ซอมบี้ในแต่ละชั้นนะครับ นี่นะครับ วิ่งมาตรงนี้ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เลย เราสังเกตดู สาหร่ายทะเลจะให้พลังงานที่ 50 ตัวอื่นพวกหญ้าพวกบลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยก็ให้น้อยนะครับ มันต้องใช้เยอะก็เปลือง อันนี้1หลอดเนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอยู่ประมาณ 8 ครับ 8 อัน สาหร่ายทะเลอยู่ 8 อันนะ โอเค เราขึ้นไปที่ชั้น2 แล้วก็ไปเคลียร์ซอมบี้กัน โอเค เริ่มแรกก็จะไปที่ sector A ก่อนนะครับ sector A โอเค ตรงนี้เราต้องมาเลือก buff ก่อน buff ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเติมเงินนะครับ ก็จะสามารถกด refresh ตรงนี้เพื่อหา buff ที่ดีได้ buff ที่ดีก็คือว่องไวนะครับ ก็คือจะโดนศัตรูตีแล้ว ตีแล้วไม่โดนเราครับ ตีแล้วเราหลบได้ อันนี้ buff นี้ศัตรูที่มีพลังงาน พลังชีวิตน้อยกว่า 15% จะได้รับความเสียหายจากอาวุธปืนมากขึ้น 1.5 เท่า หมายถึงว่า อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าพลังชีวิตน้อยกว่า 15 เราจะยิงแรงขึ้น อีก 1.5 เท่า ลดพลังชีวิตศัตรูใน sector ลง 15% ไม่มีผลกับบอส การโจมตีด้วยอาวุธมีดครั้งแรก เราไม่ได้เอามีดครับ ลดพลังชีวิตของศัตรูใน sector แรกลง 15% โอเคครับตอนนี้ โอเค เลือดเขาก็จะลดลงไป วิ่งมาแล้วยิงเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ยิงเลย ยิงอย่างเดียว โอเค ไอ้เจ้าตัวอ้วกเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ มันสามารถ ทำให้เราแบบว่า เกาะเราพังได้ง่ายมากนะครับ เนี่ยครับชิ้นส่วนโรงงานแต่เราฆ่าได้1ตัว อันนี้เฉพาะย้ำว่าเฉพาะอีเวนต์เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นน้องหมาโอ้ไม่ได้เอา อันนั้นมาให้ด้วยไม่เป็นไรครับ ยิงไปเลย สกาแรงมากนะฮะ ผมไม่ได้เอามีดมานะถ้าเอามีดมานี่ต้องเอามีดฟันมันก่อนนะครับมันจะเป๋ได้ เดี๋ยวของเนี่ยผมมาเก็บทีหลังนะครับ หลบครับ โอ้โหโดน โอ้เรียบร้อยเลย ชุดจะพังครับ นี่ครับชุดพังเลยโดน3ที ไอ้เจ้าตัวพ่นอ้วกตัวละลายกรดอะครับมันน่าเกลียดมาก แต่ถ้าอย่างนั้นผมมีพื้นที่เก็บของแล้วผมเก็บเลยแล้วกัน อ๋อโอเคได้นี่ครับ คาร์บอนคอมโพสิต กับชิ้นส่วนโรงงาน แล้วก็วิ่งมาหาเปิดกล่อง โอเคเจ้าตัวนี้สำคัญนะครับไอ้สายยางเนี่ย มันสามารถ ทำให้เราไปเล่นถิ่นฐานได้เยอะนะครับ วิ่งอ้อมมาแล้วก็มาเคลียร์ตรงนี้ เรามีความจำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกตัวนะครับเพื่อเราจะต้องมาหาชิ้นส่วนโรงงานกับ คาร์บอนคอมโพสิต ไม่ตอบ ไอประตูนี้เยอะนะครับสาดเลย เรียบร้อยสาดเลย โอ้โห สองรอบ ดูชุดสิครับโดนไป2รอบ จะแตกอยู่แล้ว เป็นไปได้ต้องหลบให้ได้ครับ เจ้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้ปืนเราพังไปแล้วดีกว่า ใช้เป็นปืนพกแล้วกัน โดนเจ้าตัวนี้ตีนี่ต้องดูเลือดนะครับ ถ้าตัวนัก ฟันมีดนะครับ มันทำให้เลือดเราลดเรื่อยๆ ทีละ20 แต่ถ้ามีบัฟว่องไวก็จะสบายหน่อย มันจะตีเราไม่โดน ในที่นี้มันตีเราโดนครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน เป็นสกาแล้วกัน ฟันไปเลยครับ อันนี้ให้รอนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ยิงวัดไปเลยครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไร ลบ ได้ครับ ได้ หลบอีกครั้งนึง โอเคครับ หลบได้ครับ โอเค sector แรกผ่านไปได้ด้วยดีครับ พยายามเก็บให้หมดนะ ในเนี้ยมันจะมีตัวละลายกรดอีกตัวหนึ่งนะครับ ลบ นั่นไง วิ่งออกมา โอเค เกือบตายเหมือนกันนะ ผ่านไปแล้วครับ 1 sector ปืนจะพังแล้วก็เก็บไป อยากจะเอาไปซ่อมเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่ได้โต๊ะซ่อมนะครับ กำลังตามหาไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ ต้องไปฆ่าบอสให้มันครบ10ตัวแล้วถึงจะสามารถซ่อมได้ หรือไม่ถ้าเติมเงินก็จะเป็น VIP นะครับ ตรงนี้ต่อไป sector A2 นะ อันนี้เปิดไว้ก่อน นี่นะครับ สังเกตดู A2 เมื่อกี้เราไป A1 มาก่อน แล้วก็มา A2 ต่อ ไปต่อไม่ได้เพราะว่าเรา ยังไม่มีพลังงานนะครับ ถ้าเราจะไปต่อเราต้องเอาพลังงานตรงนี้มายัด เนี่ยใช้ทีละ8ครับ อัปเกรดได้นะ ใส่จะได้ครบ 4 ช่อง แต่ว่าผมยังของยังไม่มีนะครับ พวกนี้อันนี้หายาก ส่วนประกอบ ไฮเทคนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ คุณไม่สามารถเสียพลังชีวิตมากกว่า 25% อ๋อปลดกับดักนี่ดีที่สุดครับปลดกับดักดีที่สุดตอนนี้แนะนำเลย เลือกตัวนี้เลย ไปต่อครับ ตัวนักพันมีดเลือดเยอะเลย ไม่ทัน มันลดเลือดเราเรื่อยๆ อุ้ยตายตาย หลบหลบนะ ตีแรงด้วย สับไปหมดเลยครับ ผมจะไม่ค่อยอยากยิงให้ปืนพังเท่าไหร่นะ ผลักนะ ไอตัวนี้ไอตัวระเบิดเนี่ยเราต้องผลักนะ ต้องใช้ skill ผลักของปืนพกนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะระเบิด พอมันระเบิดแล้วเราจะไม่ได้ EXP โอเค ของเยอะดีครับ ตัวนี้ก็ ดีเหมือนกันนะ โอ้โห โดนลดเลือดไปเยอะมากครับ ปั๊มเลือดแบบ ใช้ของเยอะครับ มาที่ห้องแลบทีไร จะรั่วทุกที ของจะหมดทุกที หลบ แล้วยิงต่อ กระโดดลงมา กดลงมาแล้วทีนึงเรื่องเลือด ถ้าตอนไหนเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ กำลังตั้งสมาธิอยู่ ตัดขา ยิง ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย แบบนี้ครับ ยิง สับไปเลยนะครับตัวนี้ ตัวนักฟันมีดต้องตัดขาเขาก่อนแบบนี้เราวิ่งช้า หลบกำแพงก็ได้นะครับ ให้เขาตีแล้วลงหลบกำแพงเอา วิธีนี้ก็จะประหยัดยานะ ประหยัดหน่อยก็ดีนะครับ ยาที่บ้านผมก็ร่อยหรอแล้วตอนนี้ ยิงไปเลยครับ อู้ปืนพัง อุ้ยเชี่ย โอเค ขอลูกซอง ปืนแต่งเต็มเนี่ยอุ้ยโอ้โหมันไม่มี skill ผลัก ลูกซองตัวนี้ไม่มีปืนพกตัวนี้ไม่ได้เอา skill ผลักมาครับ กว่าจะได้ skill ไอ้พวกเนี้ย โอ้โหต้องฟาร์มหาเนี่ยเยอะมากครับ ต้องใช้ชิ้นส่วน กับคาร์บอนคอมโพสิตเนี่ยเยอะมาก ใครจะมาลงที่นี่นี่ต้องทำใจอะ ปืนยิงไกลครับตรงนี้แนะนำเลย ยิงเลยครับ ตัวระเบิดมันฆ่าไม่ตายครับ ต้องรอให้มันระเบิดก่อนแล้วยิงปรสิตมันทิ้ง เว้นแต่เราจะมี skill ผลักแบบเนี้ย เนี่ย แต่อันนี้มันไม่มี skill ผลัก อันนี้ปกติจะมีสายฟ้านะครับแต่ว่าเรามี buff ปลดกับดักนะครับ เราก็เลยตรงนี้ครับ ซ้ายบนรูปปลดกับดักเมื่อกี้ที่เราเลือกมาเราก็เลยไม่โดน ไล่ยิงได้เลย วันนี้เดี๋ยวผมอาจจะลงให้ดูสอง sector ก่อน ให้เดี๋ยวจะต่ออีก3 sector นะครับ ฟันมีด ไม่อยากโดนตัวนี้ตีเลยครับ พยายามหลบ วิ่งหนีอย่างเดียว อุ้ย สุนัขผมเหนื่อย ฟันมีด โอ้ปืนจะพังแล้ว นี่ขนาดแต่งมาแบบผมคิดว่าผมแต่งดีแล้วนะปืนอะ แล้วยาก็ร่อยหรอแล้วตอนนี้ แต่ของคุ้มครับต้องลง แนะนำว่าต้องลงเลยที่นี่ ถ้าไม่มีปลดกับดักตรงนี้จะยากนิดนึง โอ้แล้วชุดจะพังแล้วครับถ้าไปเจอบอสข้างในนี่ผม มีโอกาสไม่รอดนะเนี่ย มีโอกาสตายได้เลยนะ Juggernaut ตรงนี้เทคนิคครับ วิ่ง อ้อมนี้แล้วหักเข้าไปตรงนี้เราวิ่งออก โอ้ Juggernaut ตีแรง นี่ครับ นี่ โอ้โหผลประกอบการดีมากครับคาร์บอนคอมโพสิตได้5อัน 5อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะ ตัวพ่นพิษหลบ ตัวนี้อีกแล้ว โอ้หลบ เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้ ยิงแบบนี้ครับถอยหลังก็ยิงถอยหลังก็ยิงแบบนี้ นี่เลย อันนี้แต้มซีซั่นเต็มละ ผมไม่ได้เติมนะซีซั่นนี้ ถ้าจะเติมก็จะได้เยอะอยู่ นี่ไงล่ะ เจ้าเป๋ ตัวระเบิด ลบ ลูกซองเราก็ยิงแทบตายแล้วอะ อู้130ครับติดขี้เมื่อกี้ ตัวระเบิด ระเบิดได้ระเบิดไปครับยิงทิ้ง ระวังด้วยนะปรสิตมันอะพอมันระเบิดปุ๊บมันจะมีปรสิตออกมาเว้ย <coughs> ห้องต่อไปคือห้องอะไรโอ้ ยิงเลยครับ ยัดหน้า ยัดหน้าหลายคนถามว่า เอาปืนมาจากไหน บังเกอร์ A เลยครับ ที่ว่าเขาจะให้เอา การ์ดสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวครับ ได้ปืนมาหลายกระบอกมาก ปืนนี้ก็จะพังอีกแล้ว หมดแล้วครับตอนนี้ลูกซองดีกว่ากับสกา น่าจะเป็นตอบโจทย์ที่สุดละกับการยิงบอสแต่ผมไม่แน่ใจว่าเกาะมันจะแตกก่อนหรือเปล่านะ มา ห้องนี้เลยห้องบอส ไม่มีอะไรมากครับบอสห้องนี้ ถ้าเป็นโหมดปกติแบบนี้ไม่ยากครับ วิธีการเล่นคือยิงเรื่อยๆเลย นี่เลย แต่ตีแรงนะ ทีละ40นะ หลบครับโอ้โดนไหมไอตัวไฟฟ้าเงี้ยโดนทีละ ลบ ทีละ60เลยนะไฟฟ้า ลบ สองยิงยิง ยิง เอาปืนสกาไล่ เรียบร้อยครับ ของเยอะมากครับ ของสำหรับ เอาไปประกอบโดรนนะไอ้เจ้าตัวนี้นะชิ้นส่วนไฮดรอลิกนะ แล้วก็เครื่องควบคุมการบินนะ สามารถเอาไปทำโดรนได้นะครับ โอเค เป็นไงครับ นี่ก็จะไป sector A B1 มันจะมี A1 A2 แล้วก็ B1 แล้วก็ B2 นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อน ตรงนี้ยังไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเราต้องยังไม่เติม อันนี้ครับ ยังไม่เติมพลังงาน เดี๋ยวเราไปเติมก่อน โอเค เดี๋ยวเติมไว้นะ พลังงานปึ๊บ ได้ทีละ8นะ เนี่ย B1 แล้วก็ B2 โอ้ผลหนามครับ ผลหนามนี่คือเวลาซอมบี้มาตีเราอ่ะ มันจะโดนสะท้อน damage ไปที่ 100% เลยนะ สมมุติมันตีเราเข้า 30 สะท้อนมันกลับไปที่ 30 เลยนะ ดีมากครับผลนี้ ถ้าเราใช้มีดนะ แต่เราใช้ปืนอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ อันนี้คุณสามารถใช้ทักษะอาวุธเชิงรุกได้บ่อยขึ้น อันนี้มีดเราไม่ใช่สายนี้ อาวุธเชิงลึกก็แบบนี้ครับ อย่างเช่นแบบนี้ เจ้าตัวเนี้ยครับ อาวุธแบบเนี้ยจะใช้ได้บ่อยขึ้น ก็อยู่ที่เราเลือกครับ แต่ผมว่าผลหนามอ่ะก็โอเคนะ เพราะว่าเวลาเราโดนซอมบี้ตีอ่ะเหมือนกับว่าเรามี damage เพิ่มอีกหนึ่งกระจึงนะ เดี๋ยวเอาผลหนามแล้วกันยืนยัน แต่ว่าผมจะยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดไปที่แค่นี้ก่อน เพราะว่าผมจะกลับไปหาปืนมาเพิ่มอีก เพราะแค่นี้คงไม่พอครับ ปืน 1 2 3 4 5 6 6 กระบอกคงไม่พอ แต่ว่าผลประกอบการค่อนข้างดีนะ 2 อย่างได้ชิ้นส่วนมา 5 แล้วก็คาร์บอนคอมโพสิต 5 ดีมากครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ